แม่เนี่ยท่านเปรียบเป็นพระอรหันต์ นะท่านคือพระในบ้านเมื่อใดที่เราทำให้พระสององค์นี้ไม่สบายใจก็ไม่เป็นมงคลวาระนี้ครับตั้งใจขอเข้ามาขออโหสิกรรมคุณพ่อคุณแม่รับทราบแล้วท่านอโหสิกรรมให้เราจะเจริญรุ่งเรืองสืบไป ทุกท่านครับดอกกุหลาบนะถ้ามีถือไว้ในมือและตั้งใจว่าตามครับกายกรรมสาม วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทล่วงเกิน ต่อคุณแม่สำอางพงนาวิน คุณพ่อนิกรพงนาวิน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้ท่านทั้งสอง ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความบริสุทธิ์ด้วยเถิด สาธุนะคุณแม่สำอางคุณพ่อนิกรรับทราบแล้วสิ่งที่เราเคยล่วงเกินต่อท่านจะเป็นอโหสิกรรมณบัดนี้ จากนั้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับเพื่อกล่าวฝากอังคารและอัฐิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับนะมัตถุ อิมิสัง มหานทิยา อภิวัฏฐานัง สุรขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สักการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมไหว้บูชา เจ้าแม่นที ท้าวศรีธันดร เทพพยดาทั้งหลาย ที่สถิตรักษา ท้องทะเลแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะนี้ ด้วยในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย บำเพ็ญกุศล อุทิศตามทรงให้ แก่คุณแม่สำอางพงนาวิน คุณพ่อนิกรพงนาวิน และมีความประสงค์ จะนำอัฐิและอังคาร ของท่านทั้งสอง ลงสู่ท้องทะเล ฝากไว้ในความดูแล ของเหล่าเทพยดาทั้งหลาย ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร เทพยดาทั้งหลาย ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของเสด็จกรมหลวงชุมพร ตลอดทั้งแม่ย่านางเรือ ได้โปรดรับทราบ และอนุโมทนา และอนุญาต ให้นำอัฐิและอังคาร ลงสู่ท้องทะเลได้ หากว่า คุณแม่สำอาง คุณพ่อนิกร ปรารถนาภพภูมิใด ในสัมปรายภพ ขอให้เป็นภพภูมิ ที่มีแต่ความสุข มีแต่ความร่มเย็น ดุจดังสายน้ำ ที่อังคารและอาทิตย์ สถิตอยู่นี้เถิด สาธุ ครับ